ตีเลยได้เปล่าตีกันได้ปะน่ารักแบบนี้ต้องชวนมาเป็นตีรักตีเลยได้ปะตีเลยไหมถ้าแฟนคุณยังไม่มีอยากให้มาเป็นตีรักตีกันไหมตีเลยไหม โดนใจกว่านี้ก็คงไม่มีแล้วครับตีเหอะขอเหอะตีกันนะเธอเพราะว่าเธอน่ารักเลยอยากจะชวนเธอมาเป็นตีรักถ้ายังโสดอยากชวนมาโดดร่มกันแต่ถ้าคุณยังไม่มีใครมาตีกันไหมสักวันถ้าคุณก็มีใจอยากชวนคุณไปด้วยกันนะไปกับผมไม่เป็นไรปลอดภัยผมรับประกันเอ้ยที่ชวนมาตีที่ชวนมานี่ไม่ได้คิดไปไกลก็เห็นว่าคุณนั้นน่ารักดี
สนับสนุนโดยคินชา อยากกินชาง่ายง่ายไม่ต้องออกจากบ้าน
ได้แล้วครับรับแล้วครับ สวัสดีครับ มี
ครับผม
มีเพื่อนพี่หนึ่งคนนะ <laughs> มี
ครับผม
แล้วมีมีเรามีเพื่อนอีกเปล่า
กวาดอะไรแล้วค่ะ กวาดให้หมด ลงขยะไปเลย
มุกไม่มุกไม่หาพาน้องเครียด
สวัสดีครับ อ่าฮะ
ได้เนาะ
หลับแล้ว ตื่นเลย จืนชื่นใจ
อะไรพี่
ไม่มีอะไรครับเจ้าฮะ
อ๋อ เมื่อกี้ใครร้องเพลง
ไม่รู้เจ้าฮะ
พี่น้ำตะไคร้เหรอ
พี่ครับ อ่ะพี่เล่นกับสาวๆพี่จะโดดมาเถอะ ผมเล่นไม่เป็น
น้ำบัก บักเสียงใหม่พี่โดมแน่เลยอะ
ทำไมครับมันบักยังไงครับมันเป็น
มันดูเบาๆน้ำน้ำได้ยินพี่น้ำตะไคร้ดังมากแต่แต่ได้ยินเสียงพี่เบาเบา
แล้วตอน
ต้องใช้ใจฟังเจ้าฮะ
มีคนลง
ตีหนึ่งนะตรงนี้
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
โอเคครับ
กดดังซ้ำ
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
น้ำจะแห้งก่อนคนแรก
ใครมาโดดแถวนี้วะ
อย่าแย่งอย่าแย่งตำแหน่งผมเจ้าฮะ
หล่นทีแรกอะเหรอโอ้โหนั่นไง
ผมต้องเข้าได้ก่อนเจ้าฮะ
นั่นไงนั่นไงวี
นั่นไง
เอสน้ำบอกแล้ว
นั่นไง น้องน้องน้องไปช่วยน้อง ไปช่วยน้อง อย่าให้น้องล้มอย่าให้น้องไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ no
หลบ
ใครมาไล่ยิงผมนี่เจ้าฮะ
โอ้ no โอ้ no โอ้ no
ไปช่วยน้องเร็วด่วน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 
ไปเร็ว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 
น้องมีปืนยังครับใช่ครับ
โอ้ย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 
ยิงไม่คมล้มเก่ง
นี่คือจอห์นวิกพี่เป็นจอห์นวิกไม่ต้องกลัว
ดมมันมาข้างหน้าแล้วนะเอาปืนไปขอรักกระบอก
พี่จอห์นวิก มันมาโอ้โหมันมี
เฮ้ยพี่ดม
โอ้โอ้ โอ้
คุณตี้เหรอ
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันตีเดียวกัน
อยู่ไหนเจ้าฮะ
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
โอ้
ไปไหนกันดีแล้วเรา ปกติน้องลงเมืองไหนนะ
น้ำลงคุก
ลงคุก
สุดเลย
Okay.
ใช่
โดดเลยเนี่ย ทันไหมเนี่ย
สองตี
สองตี้เลยเหรอ
ไป ยัดสองตีไปยัดปะ
อ๋ออ๋อ
กับเราน่าจะมาตัวนึง
อ่าฮะ
หนึ่งคนนะเจ้าฮะซ้ายมือ
เอาอยู่ไหนแล้ววะ
ลงแล้วพี่เหมือนจะลงโกดัง
มันลงโกดังใช่ไหม
โกดัง
Marked a location.
โอเคฮะโอเค
อ๋อไม่เขาลงหลังคาตึก
หลบเขาบังเจ้าฮะ โอ้ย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 
ระวังนะหลบหลบก่อนนะหลบหลบก่อนนะหลบก่อนนะโอ้โห
นั่นไง นั่นไง เหตุเกิดจากความบั๊ก
โอ้บัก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 
นั่นไงตายเลย นั่นน่ะ
เล็งอยู่พ่อ
ที่ตอบมุมสามอยู่
มันอยู่ชั้นไหน
อยู่ชั้น
ตัวตัวชุดแดง ชั้นสามอ๋ออยู่ชั้นสองเลยพี่
นั่นแหละอยู่บนเขานั่นแหละเจ้าฮะ
โอ้ยพวกนี้มันลาดห้อย
เห็นอยู่ตัวนึง
บอสโอ้ยบอสบอส
อ๋อร่วง
นั่นไง นั่นไงนั่นไง
เออ
นั่นไง
พี่ตีใหญ่
เออ
ตรงไหน
ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไป
มันอยู่กระไดมันอยู่กระไดมันอยู่กระได
เจอเลย
อยู่ห้องไหนพี่
ไป
กระไดอยู่กระได ขึ้นไปข้างบนละ
ชั้นบน
โดด
มันโดด
เออแล้วเราเป็นผีเราพูดได้ไงวะเนี่ย
เขาก็จูเก่งเอาเรื่อง
ความสามารถ
เขามาคนเดียวด้วยนะเจ้าฮะ
ความสามารถ อยู่ชั้นล่าง
ไหว
หน้าแหกไปสิครับป้าพี่จอม มันจะลากนะมันจะลากมันจะลากน้องแล้ว
เกือบเกือบใช่มันจะลากอย่างเดียวเลยอ่ะ
มันจะลากน้องแล้ว
นี่นี่เล่นพับจีคิดว่าเล่นไอ้วิ่งไล่แปะ
สุดจัด
อ่ะพี่ลืมบอกฝากช่องว่ะแม่รีบออกเสียด้วยนะ
ฝากติดตามช่องน้ำขิงด้วยนะเจ้าฮะ
ไม่ใช่น้ำชา
และตามมาด้วย ดี จี อาร์ นะเจ้าฮะ
ตรงไหน
บอทบอท
บอส
อืมพี่พี่มีรถมาบักกี้อยู่บนหัวเรา
Watch out!
คิดว่าเป็นฟอร์รารี่ มีเท้าเดินด้วยเจ้าฮะ
โอ้ย โอ้ยทำไมมันกดไม่นอนวะ สวยสวยพี่ดม
โอ้โหนิดเดียว พี่เลือดไม่ทัน
ไหนไหน
มันกดไม่นอนอ่ะไปเลยอ่ะ
อืม หลบไม่ทัน
A few moments later.
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอ่าน้องโอมช่วงนี้ไม่เห็นขึ้น
อะไรนะพี่
stream เลย
อ๋อ อันนี้ผมเพิ่งเพิ่งกลับเพิ่งกลับมาบ้านเพิ่งกลับมาอยู่บ้านนะพี่
อ้าวไป
อันอันนั้นอยู่หอเพิ่งเพิ่งอะไรย้ายคนอะไรมา
อ๋อ อ๋อ
อยู่หอมันมันไม่มีไอ้ น้ำบุ๊กหรืออะไรเลย
Okay.
เนี่ยน่าจะหลังปีใหม่เคลียร์อะไรเสร็จก็หลังปีใหม่พี่
อ่ะปีใหม่เลยนะตอนนี้สงกรานต์แล้วลูก
ก็นั่นแหละปีใหม่นั่นแหละครับบ้านผมเรียกปีใหม่
ปีใหม่ ได้ได้ได้น้องโอมต้องรู้หน้าที่นะน้องโอมต้องแบก
สวยจังฟาโล
แบกพวกพี่ด้วยนะ
ผมก็ยิงไม่ต่ำกว่าห้าสิบอ่ะ
ตัวจัง
อืม
เอาจริงๆผมไม่ต่ำกว่าห้าสิบจริงๆกระสุนอะมันออกไปห้าโอ้โหเกินอ่ะ สามร้อยผมเอาไม่อยู่อ่ะคิดดูดิ ผมยิงเล่นคนเดียวผมอ่ะ
อะไร
วันนี้วันนี้น้องโอมขึ้นเลย
เก็บปืนนะพี่เก็บปืนนะเก็บปืนนะ พี่หมอ
แจ๋วเลยว่ะ
หมอพูดจนไม่ได้เก็บปืนอะไรเลย
อ๋อ นี่
พี่น้ำชาเขาคอนสิบเลยนะพี่โอ้โห
อ๋อคอนสิบแหม
ตอนสิบเอ็ด
เด็ด
ผมเอาตั้งแต่คอนสองอ่ะผมไม่อยากจะผมไม่อยากเอามาโชว์เฉย
อ๋อ
ในประเทศไทยคอนหนึ่งก็มีผมกับไอ้ไอ้ก็ ดี พี อี อ่ะผมพูดแค่นั้นแหละแต่ผมไม่เอามาอวดเฉย
ดี ทู อี
เก็บไว้ก่อนผมปลูกไว้ก่อนใช่
ดี ทู อี ด้วย
จันโจดาผมเอง
คนว่า
ช่วงนี้พี่ชอบนักนักแข่งคนหนึ่งแบบตาตึงในหัวใจมากเลยนายน้อย
เฮ้ย
อ๋อขอบคุณครับพี่เอา
เออ
น้อย
นึกว่าผมเอาขอบคุณไปแล้วนะ
ไม่ใช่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 
เอา
<laughs>
ผมขอบคุณไปแล้วพี่ทำไมอ่ะ
ไม่ อ๋อเอ้ยพี่อวยพรให้ให้น้องให้น้องซีลงโปรลีกซีซั่นหน้า
เอาคืนไม่ได้เลยดิผมขอบคุณไปนู่นแล้วอะ
เออแต่พี่ถูกหวยพี่จะปอนสปอนเซอร์ให้
อบตก่อนเด้อ
เฮ้ยอบตมีแข่งพับจีด้วย
ส่งเลยให้แม่ผมจัด
เออว่ะมันน่าจะมันเป็นกีฬา
เออ เข้าท่าเข้าท่า
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ๊ย
ขึ้นบ้านนี้
สองคนนะจ๊ะสองคนนะจ๊ะ
ตัวให้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
โอ้มีเต็มตี้เลยจ้ะเจ้าฮะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
มันเป็น character เจ้าฮะ
ได้เลยฮะ
กำแพงนี่เจ็บเยอะนะ
กำแพงใช่ไหมครับไม่ใช่คนใช่ไหมครับที่เจ็บ
กำแพง
กำแพงใช่ไหมครับไม่ใช่คนใช่ไหมครับที่เจ็บ
ใช่ใช่กำแพงเน้นๆเลยอ่ะสามสิบนัดอ่ะคนไปนัดเดียว
อ๋อ อ๋อ
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
นี่มีดปืนไม่ได้แดกเขาหรอก
พี่
ก็กำลังตั้งใจ
พี่ดมไปไม่ได้นะ
ก็จะไปยิงไว้ก่อนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันยิงมาจากตรงไหนวะ
ก็รับอยู่อ่ะโอ้
เอาแล้วโอ้โหเป็นไงความคมความคม
ออกตัวหนึ่งตัวตึกใช่ปะ
โอ้โหพี่ไม่มีรถแต่
มันวิ่งเข้า นำคำตึกให้พี่เข้าเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันโดดลงหลังตึกแล้วหรือเปล่า
ควรคม
เข้าวงเนาะ
อือหือ วันนี้คือต้องกินไก่อะไม่งั้นถ้าไม่กินไก่อะน้องน้ำชานอนไม่หลับนะ
ไม่กินไก่พี่โดมไม่ลง stream อ่ะวันเนี้ย
<laughs> พี่แบตหมดพี่ก็จะไม่ลง
มีมีมีพี่เอาไหม
พี่พี่มีพี่พี่มีเยอะพี่มีเยอะ แล้วน้องยี่ก็จะบอกว่าเนี่ยพี่โดมเล่นกับหนูไม่เคยแบ่งยามีแต่ขอยาหนู
ไม่ต้องพูด
เสียใจเว้ยแค่น้องยิ้มพี่ก็ได้ความสุขแล้ว ไม่รักแล้ว ไปด้วยครับไปด้วยครับ
<laughs>
Nope. เอ้ไปสินะ
ต้อง ผมด้วยนะเจ้า
ผมไม่รักพี่โดมแล้ว
ฮะ
พูดกันนะ
มาเจอตี้พี่ พี่โดนพิมพ์ไป
ทีนี้ไม่ต้องส่งพี่ไม่ต้องพูดผมพูดเอง
เดี๋ยว
ไม่ต้องพูด
เต้นไหนอ่ะ
น้อยใจเว้ย น้อยใจเว้ย
ไม่ต้องพูดบอกแล้วไม่ต้อง
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ มา
บ้านล่างมีนะ บ้านข้างหน้ามี
โอ้
บ้านที่เรา mark อ่ะ
โห อ่ะยังไงเดี๋ยวเจาะยางด้วย
กลางอันนี้เลยอะกลางแทงน้ำอ่ะโหพี่ไม่กล้ายิง
ไม่รู้ว่า
พี่ไม่กล้าเปิดก่อนเมื่อกี้
ย่อดิโอมย่อดิผมว่าแล้วข้างหลัง
ยายา
อุ้ยยิงกันไปตาย
ตายโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ทำไมเรายิงมัน
พี่ตกช้าจัง
ไม่เนียนเลยอะ
ผมยิงตัวไหน
ยิงเฉย เฮ้ยเหลือสองตัวใช่ป่ะ
ใช่เรือสองตัว
อืม ท็อกซี่
เขา
ตายแล้วตายแล้ว
โอเคครับสุดท้ายก็ได้เป็นของคนที่เรียบร้อย
เกี่ยว